ย ไปผูกใส่ มันจะฟุยใส่ ฮะ ได้อยู่ เล็กน้อยออกสั่ง โอ้ย เมื่อยเศร้าเมื่อยตัว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ อ่ะ 21 นี่เมื่อ อีก 20 มื้อก็ได้เกี่ยวตัวเขา อีก 20 วันก็ได้เกี่ยวข้าวแล้ว น้ำคือสิบ่หาแต่เป่งออกยากดอกเนาะ บกบ่แหละ มันถึงวะ อิหยัง พ้อขวยจิหล่ออีกแล้ว แต่ว่าทางนี้เขาเอิ้นจิโปม ทางเขมราฐเอิ้นจิหล่อ เอิ้นคือกันเนาะ โอ้ คืออยู่นี่ ถมไว้ในเด้อล่ะ ตัวหลุมเพิ่งๆ ข้างๆ โอ้ย แต่เลิกสิเท้า เยี่ยมหน่อย มันขุดมันสิได้จักเทื่อเนาะ เทิง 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 เทิงมันฮูหนึ่งน่ะ เออ ถมไว้ ไป ขุดนี่ ดินอ่อนแนวนี่ ไปเมื่อเท่านี้ โอ้ เขางามแล้วจะล่มเนาะ เขาเราเป็นจังซี่คู่ปีเด้ เราปล่อยให้มันล่มให้มันแทงกันขึ้นมาอีก มันจั่งได้หลายแล้ววะ มันสิตั้งขึ้นมาอีก เป็นเขาสองชั้น สูตรแล้ว แก้รถดิ เมื่อตัว ไป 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 กลับบ้านเรา ได้หรือเปล่า โอ้ เอาเบิ่งอ่ะ นี่พี่น้อง เอ๊ะ เอ๊ะ กัดมือพี่น้อง โอ้ย จิโปม หรือจิรอ เอา เอ๊ะ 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 โอ้ เขียวมันเมื่อกี้ อาหาร ไป ไป ไปเถอะเว้ย มันบ่ลังมันก็เป็นดีๆ อยู่ รถก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิลังว่าซั่น เบิ้ลจั่งใดก็บ่ไป โอ้ บอก ฮะ พ่อใหญ่อันนั้นเด้ นี่สันเจ้าว่า เราเบ็ดประสิทธิ์นำ แล้วก็เอามาตัดหญ้านำ เออ เห็นเราตัดอยู่คันของเอาตีอยู่ นี่บอกแล้ว นี่น่าจะว่าเขาบ้านได้ทำไมเขาดำก็ย้อนแน่ๆ แล้วว่า ก็สิได้อย่างเงี้ยคันเนี่ย บ้านขาหญ้ากับบ้านบ่ขาเนาะ เขาคนละสายพันธุ์ 15 เว้ย 15 เฮ็ดหลามันก็บ่เป็นหยังเด้ เพราะมันถอกไว้อยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะ เฮ็ดยามใดมันก็ถอกไว้ บ่ต้องเฮ็ดแต่หัวปี เฮ็ดหัวปีเป็นข้าวนกพร้อมเด้อบาด อิหยังล่ะเป็นอาหารเฮามื้อนี้สิ โอ้ สิมันก็บ่ไหวเลยนะ เออ คนกิโลสี่ตัวก็อิ่มยอดอยู่เด้ เออ อย่าไปซื้อหลาย มันประหยัดไง เออ รอดบ่ มีตำบักแอวเด้จอ โอ้ จักเสียงหยังก็เสียงหยัง เติกเติกอยู่ ฮอดแล้ว เติกก็เติกเลย โอ้ เปิดประตูพุ่นน่ะ ไป ไป เข้าไป เฮ็ดหูหลูไปมึง ฮะ ก็ตะลุมหัว โอ้โห นี่ก็โอ้ อยู่ในสวนนะ เออ ดึงออกนะ มันหก สางออกโลด คุ้มดินไปเบิดเว้ย บ้านพักสุนัขแพนด้า บ้านพักสุนัขแพนด้า เอาบ้านพักสุนัขแพนด้า อึ่งบ่ จะท่วมบ่ เสียวๆ เสียวๆ โอ้ เอา